มันตึงบ่าไหล่ขึ้นไปบนสมองแล้วก็มันเหมือนกับศีรษะนี่บวม
อ
มันจะปวดเต้นตุบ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 เลยเวลามันปวดนะ
ืม อ๋อ ค่ะ ทรมานมากไหมคะ
มันทรมานมาก
อื
โอ้ทรมานคิดว่ายังไงก็คง
มค่ะ
คงจะหายาก เพราะว่าไปรักไปหาหมอสองหมอสามหมอ
ค่ะ
มันก็ไม่ดีขึ้นเลยแหละ
อืมค่ะ แล้วทำไมถึงมั่นใจว่า เค โอ จะช่วยให้อาการของหลวงพ่อดีขึ้น
คือ ทดลองหลายยี่ห้อแล้วมันก็
อืม
ไม่ดีขึ้นก็คิดว่าเออลองเห็นว่ามันมันเหมือนกับ
ค่ะ
ที่เราเป็นคือบางทีมันเป็นมากมันเบลอแล้วก็
อืม ค่ะ
ไอ้ตา ผ้ามัวแล้วเป็นเวียนหน้าด้วย
ค่ะ
ลักษณะนั้นก็เลยเออ
อืม
มันตรงกับ ที่หลวงพ่อเป็น
อ๋อ หมายถึงว่า เอ่อเคสที่เขาออกไปสื่อไป
อาจจะ
หลวงพ่อฟังอาการแล้วก็คือเหมือนหลวงพ่อทุกอย่างเลย
ใช่
ไม่ว่าจะเป็นอาการวูบเวียนหัว
ใช่
ปวดหัว
ใช่
ไมเกรน ใช่ไหมคะ
ใช่
อืม ก็เลยตัดสินใจลองทานใช่ไหมคะเป็นยังไงบ้างคะ
เราเลยตัดสินใจ
หลังจากที่ลองทานเห็นว่าเห็นผลไวมาก
พอ
ค่ะ
ปรากฏว่ามัน เบาลงเบาลงไอ้ยา
โอ้โห
มันอะไรนักหนาทำไมมันดีแต่ยาเลย
อืม อาการที่เคยเป็นอยู่วูบเวียนหัวเหมือนหัวจะระเบิดนี่คือ
หายเลยเป็นคน
อ๋อ
ปกติเหมือนไม่ได้เป็นอะไรเลย
อืม
โกหกใครไม่เป็น
อืม
ถ้าพระโกหกก็คือผิดศีลก็คือบาปงั้นเลย
หลังจากที่เราทานไปแล้วสิบเม็ดเราดีขึ้น
อืม ดีขึ้น
คือใช้ชีวิตได้ปกติไหมคะ
ปกติปกติ
ถ้าถ้าถามว่าเราใช้ชีวิตได้ปกติคุณป้าเรียกได้ว่าทาน เค โอ แล้วใช้ชีวิตได้ปกติไหมคะ
ปกติแล้วก็มีใช่
ปกติเลย
มี มีแรงทำงานได้เยอะเลยทำงานได้ทั้งวัน
อืมและอาการเวียนหัวบ้านหมุนมันหายไปเลยไหมคะ
หายหายเลย
ตอนนั้นต้องใช้ไม้เท้ากลับมาใช้ไม้เท้าอีกไหม
ไม่ต้องใช้แล้ว
ไม่ต้องใช้แล้ว มั่นใจไหมคะว่าผลิตภัณฑ์ เค โอ จะช่วยอาการเวียนหัวบ้านหมุนได้ดี มั่นใจแค่ไหนคะ
อามั่น มั่นใจเพราะ
ถ้ามีคะแนนให้ เค โอ สักสิบคะแนนคุณป้าให้เท่าไหร่คะ
ก็เต็ม สิบ เลยอะ
โอ้โห สุดยอดมากๆเลยนะคะถามความคุ้มค่านิดนึงค่ะ
เต็มสิบ
คุณป้าว่าคุ้มไหมนะคะ ที่ได้ซื้อผลิตภัณฑ์ เค โอ มาเพื่อดูแลสุขภาพค่ะ
ใช่ แลกชีวิตทั้งชีวิตน่ะ
โอ้โห สุดยอดมากๆเลยนะคะ
ถ้าเป็นขึ้นมาแล้ว มีสมบัติเท่าไรก็ต้องขายมารักษาตัวเองหมด เราป่วยก็ไม่มีใครป่วยกับเรา
สิบวันรู้เรื่องค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะ หลังทานผลิตภัณฑ์ เค โอ ค่ะ
หลังทานแล้วอาการที่ว่า วูบเวียนหัวหรือไม่กระทั่งปวดหัวค่ะ มันจะเริ่มลดลงลดลงลงเรื่อยๆค่ะตอนเนี้ย
ค่ะ อ๋อ นะคะ ก่อนที่จะทานผลิตภัณฑ์ตัว เค โอ อะค่ะ คุณพ่อมี อ่า มีอาการยังไงบ้างคะ
ก็ตอนนั้นเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาตกบันได
ค่ะ
ไปหาหมอมาสามสามคืน
ค่ะ
หลังจากนั้นก็มาอยู่นอนที่บ้าน ก็มีอาการเวียน
ค่ะ ค่ะ
บ้านหมุนเลยครับ เวียนหัวมาก
ค่ะ ค่ะ ตอนจะมีอาการแบบนี้ประมาณกี่วันคะ
ประมาณสามวัน
สามวันก็คือมีอาการบ้านหมุนเดินไม่ได้ต้องประคองอย่างเดียวเลยใช่ไหมคะ
บ้านบ้านหมุนเดินไม่ได้นะ ครับ
อ่า ก่อนทานมีอาการบ้านหมุนเวียนหัวใช่ไหมคะ
นั่นน่ะ
แล้วหลังจากที่ทานค่ะสัมผัสการเปลี่ยนแปลงได้ว่ามันมีความรู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็ หายครับอาการทุกอย่างก็ปกติ
ปกติก็คืออาการเวียนหัวบ้านหมุนนี่หายไป
คืออาการเวียนหัวบ้านหายไป
หายไปใช่ไหมคะ ค่ะ
อาการปวดหัวเวียนหัวบ้านหมุนอะไรพวกเนี้ยจะวูบอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึอือฮึ
มันก็ดีขึ้นเรื่อยๆ
อืม
รู้สึกว่าสัมในสัมผัสผลลัพธ์ได้
และอาการที่มึนหัวมาก
อืมค่ะ
ๆก็หายไปด้วย
ค่ะ หูหายไปเลยใช่ไหมคะ แล้วสัมผัสการเปลี่ยนแปลงได้ตั้งแต่เอ่อประมาณกี่เม็ดคะ
ตั้งแต่ตั้งแต่กินได้หนึ่ง
ตื่นเช้ามืดน่ะจะมีอาการหัวใจเวียง
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ปวดหัว
ค่ะ
ล้าวไปทั้งหัวเลย แล้วก็หายใจไม่ค่อยจะออก
ค่ะ
แล้วก็ลุกไม่ขึ้น
ค่ะ
เช้าเช้าเนี่ยจะลุกไม่ขึ้นเลย
ลุกไม่ขึ้นเป็นอาการแบบนี้มากี่ปีแล้วคะ
ลุกไม่ขึ้นแล้ว เป็นมาหลายปีแล้วค่ะ
เป็นมาหลายปีแล้ว
ค่ะเพราะว่าเพราะดั้งเดิมเป็นลิ้นหัวใจรั่วมาก่อน
นะคะ อืมค่ะ
คราวนี้ว่าเนื้อเยื่อที่มันเต็มขึ้นมามันไม่ปกติ การทำงานเขาไม่ปกติ
ค่ะ
แล้วพอเริ่มแก่ตัวไขมันในเลือดก็เริ่มเยอะ
ค่ะ อา
การเผาผลาญพลังงานก็น้อยลง
ค่ะ
เอ่อไขมันตกค้างก็เลยเยอะ ทีนี้อาการมันก็เลยบ้านหมุนตอนเช้าๆต้องมีไม้เท้าช่วยตลอด
อืม อืม เรียกได้ว่าการใช้ชีวิตเนี่ยลำบากมากช่วงที่มีอาการใช่ไหมคะ
ลำบากมากลำบากมากเลยค่ะแล้ว
อืมแล้วเคยแบบมีอาการหนักสุดนี่เคยวูบหรือยังคะ
อ้วกด้วยวูบด้วยเข้าโรงพยาบาลเลยหมอต้อง
อ๋อ
ฉีดยาเข้าเส้นเลือดดำอ่ะขยายหลอดเลือดให้สามครั้งแล้ว
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ห้ามกันเข้าโรงพยาบาลเลยอ่ะ
ค่ะ
ครั้งสุดท้ายก็มาเจอเนี่ย
อื
search หาเนี่ยว่าจะเอาผลิตภัณฑ์อะไรดีที่ว่าจะมาช่วยตรงนี้ได้
ม
ไม่อยากให้ลูกเป็นภาระไงลูกทำงานกัน
อืม
ทุกคนก็ทำงานกันไม่มีเวลาให้
ค่ะ
ก็เลยเจอตัวนี้ก็เลยกิน
ค่ะ
กินแผงแรกก็ดีขึ้น
อืม ค่ะ
ดีขึ้น
แล้วรู้จักตัว เค โอ ได้ยังไงคะ
ค้น ค้นหาใน
ค้นหาในอินเทอร์เน็ต
ค่ะ ใน Google
อื ม ค่ะ
ค้นหาในอินเทอร์เน็ตก็เลยขึ้นมา
แล้วทำไมคุณป้าถึงมั่นใจว่า เค โอ จะช่วยอาการคุณป้าได้ล่ะคะ
เพราะว่าเราเป็นทั้งหัวใจด้วย แล้วก็เส้นเลือดสมองตีบมาตั้งอายุยี่สิบเจ็ด
ค่ะ ค่ะ
อ่า แล้วทีนี้ ไอ้ไอ้เส้นเลือดสมองตีบเนี่ยคือเขาก็ให้มุ่งประเด็นไปในการล้างไขมัน แต่แล้วหัวใจและอะไรจะดูแล
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
ทีนี้ก็ไปหาสารที่บำรุงหัวใจด้วยดูแลหัวใจด้วยแต่ใน
อืมค่ะ
เค โอ นั่นมีครบเลย
ค่ะ อ๋อ เรียกได้ว่านะคะ คุณป้าได้ศึกษามาเป็นอย่างดีนะคะว่าส่วนประกอบใน
ใช่เพราะว่า
เค โอ เนี่ยจะช่วยให้อาการคุณป้าดีขึ้น
ค่ะมันมันดูแลทั้งหัวใจแล้วก็หลอดเลือดสมอืงเพราะว่าทุกหัวใจกับสมองมันทำงานเกี่ยวเนื่องกัน
อ ม ค่ะ
ถ้าเราจะดูแลสมองอย่างเดียวแล้วหัวใจล่ะ
อือฮึ
ใครจะดูแลใช่ไหมก็เลยเอา
อ่า ค่ะ
เค โอ เนี่ยเออ
ตัดสินใจเลือก เค โอ มาทาน
ใช่ ตัดตัดสินใจ แต่ก่อนที่จะมาทาน เค โอ เนี่ยก็กินมาเลือกมาเยอะแล้ว
ค่ะ
แต่ว่ามันไม่มัน
ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะผลลัพธ์
มันไม่ตอบโจทย์
ไม่ตอบโจทย์ แต่ว่าหลังจากที่เจอ เค โอ เป็นยังไงบ้างคะ เล่าให้ฟังนิดนึงค่ะ
อ๋อพอพอทานได้แล้ว <coughs> ก็เม็ดเดียวก่อนนอนไม่รู้ไงว่าให้ให้ทานสองเม็ดเช้าเย็น
ค่ะ ค่ะ
ก็แผงหนึ่งอะแหละกว่าจะกว่าจะดีขึ้นนะนะแผงหนึ่ง
จ้ะ เพียงวันละหนึ่งเม็ดก่อนนอนหนึ่งแผงมีกี่เม็ดคะ
ห้า สิบเม็ด
สิบเม็ดสิบเม็ดเท่านั้นเองอาการดีขึ้นเลย
ดีขึ้น
ดีขึ้นยังไงคะเล่าให้ฟังนิดนึงค่ะ
ก็ลุกขึ้นแต่เช้าทำงานสบายเพลินเลยลืม้เลยลืมเลยว่าเราเคยเป็นอะไร
โอ โอ้โหสุดยอดมากๆเลยนะคะเรียกได้ว่าแค่สิบเม็ดเท่านั้นนะคะลืมไปเลยว่าเคยเวียนหัว
ลืมเลยว่า เลยลืมไปว่าเคยเจ็บหัวใจแล้วก็
อ๋อค่ะ
ปวดหัว
อืมค่ะ
ก็เพลินกับงานทำงานเพลิน
ค่ะ
ทีนี้พอดีแล้วก็ประมาทหยุดอีกหยุดกินหยุดกินตอนนี้อืม
อืม เรียกได้ว่าหลังจากที่เราทานไปแล้วสิบเม็ดเราดีขึ้น
ดีขึ้น
คือใช้ชีวิตได้ปกติไหมคะ
ปกติปกติ
ถ้าสะถ้าถามว่าเราใช้ชีวิตได้ปกติคุณป้าเรียกได้ว่าทาน เค โอ แล้วใช้ชีวิตได้ปกติไหมคะ
ปกติแล้วก็มี
ปกติเลย
ใช่มีมีแรงทำงานได้เยอะเลยทำงานได้ทั้งวัน
อืมและอาการเวียนหัวบ้านหมุนมันหายไปเลยไหมคะ
หายหายเลย
ตอนนั้นต้องใช้ไม้เท้ากลับมาใช้ไม้เท้าอีกไหม
ไม่ต้องใช้แล้ว
ไม่ต้องใช้แล้วนะคะคือดีขึ้นมาก
ค่ะ ค่ะ
แล้วหลังจากที่เราดีขึ้นมากเราก็หยุดทาน
หยุด
หลังจากที่หยุดทานประมาณกี่เดือนคะ
หลายเดือนอยู่เหมือนกัน
หลายเดือนนะคะ
ก็มาเป็นอีกเป็นอีกก็สั่งอีก
อืม ค่ะ
พอสั่งอีกกินสักสามสี่เม็ดก็ดี
อืมเพียงแค่
ก่อนนอน
วันละหนึ่งเม็ดสามสี่วันเนี่ยก็ดีขึ้นแล้ว
ก็ดีขึ้นก็กินเรื่อยๆกิน
อื มค่ะ มั่นใจไหมคะว่าผลิตภัณฑ์ เค โอ จะช่วยการเวียนหัวบ้านหมุนได้ดีมั่นใจแค่ไหนคะ
อ่ามันมั่นใจเพราะ
ถ้ามีคะแนนให้ เค โอ สักสิบคะแนนคุณป้าให้เท่าไหร่คะ
ก็เต็มสิบเลยอ่ะ
โอ้โหสุดยอดมากๆเลยนะคะเรียกได้ว่าเป็นเสียงยืนยันทานเองเห็นผลจริงนะคะ
เต็มสิบเลยค่ะ ค่ะแล้วแล้วเช็คความดันก็ปกติตลอดเลย
ค่ะ อืม
ปกติ
ตอนนี้ก็คือ แล้วถ้าคุณป้าค่ะอยากให้ถามความรู้สึกนิดนึงถ้าไม่มีผลิตภัณฑ์ เค โอ คุณป้าจะใช้ชีวิตแบบไหนคะ
ก็ก็กังวลอะ
อืม
กังวลว่าอาการที่มันเป็นขึ้นมาแล้ว
ค่ะ
ไม่อยากให้ใครเดือดร้อนกับเราไงแล้วไม่อยากเป็นภาระ
อ่าเรียกได้ว่าถ้ามันเป็นแล้วมันเป็นหนักนะคะก็เราไม่อยากเป็นภาระลูกหลาน
เพราะ ใช่ ใช่ไม่อยากเป็นภาระด้วยแล้วก็ทรมานด้วยถ้าเป็นเพราะเห็นที่เขาเป็นกันทรมานนั่งสารไง
ค่ะ อืม
นอนพิการคาเตียงเป็นผู้ติดเตียงอะไรอย่างเงี้ยเราไม่อยากเป็น
อ่า ใช่ค่ะเรียกได้ว่าเราไม่อยากมีแบบนั้นเราไม่อยากเป็นอาการแบบนั้นค่ะเค
ใช่ อืม ใช่ไม่อยากเป็นใช่
โอ ช่วยได้
ช่วยได้
ถามความคุ้มค่านิดนึงค่ะคุณป้าว่าคุ้มไหมนะคะที่ได้ซื้อผลิตภัณฑ์ เค โอ มาเพื่อดูแลสุขภาพค่ะ
ใช่ เงินแค่พันกว่าบาทนะแลกชีวิตทั้งชีวิตนะ
โอ้โหสุดยอดมากๆเลยนะคะ
ถ้าเป็นขึ้นมาแล้วมีสมบัติเท่าไหร่ก็ต้องขายมารักษาตัวเองหมดอย่างน้อยก็ลูกไม่มีเวลาดูแลก็ต้องจ้างคนมาดูแล
อื ม อ่าเรียกได้ว่าทุกอย่างก็ต้องใช้เงิน
กี่ละ ต้องใช้เงินหมดเลย
นะคะแต่ถ้าเราเป็นแล้วเนี่ยเราต้องใช้เงินมากกว่าในการซื้อผลิตภัณฑ์ตัวนี้อีกใช่ไหมคะ
โอ้โหไม่ต้องพูดถึงเลย
อื
ใช่
ม
มันไม่มันมันเทียบกันไม่ได้เลยกับเงินพันกว่าบาทเนี่ยใช่พอเป็นขึ้นไปแล้วมันแก้ไม่ได้แล้ว
ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ
ฟื้นฟูก็ยาก
ค่ะ
ทำกายภาพก็แพง
อ๋อค่ะ
ทีนี้ถ้าเราเรากันไว้ตั้งป้องกันตั้งแต่ทีแรกอ่ะ
อืม
จะดีที่สุด
อืมค่ะ
เพราะว่าเราป่วยก็ไม่มีใครป่วยกับเรา
อ่าค่ะเรียกได้ว่าสุขภาพเราก็ต้องดูแลตัวเองใช่ไหมคะคุณป้า
ใช่ ต้องดูแลตัวเองเพราะทุกวันนี้ผู้สูงอายุเนี่ยต้องพึ่งตัวเองต้องดูแลตัวเองอย่าเป็นภาระให้ลูกหลานอย่าขี้เหนียวอย่าเก็บเงินตายก็เอาไปไม่ได้
อืม โอ้โหนี่นะคะเป็นเสียงความประทับใจนะที่
ใช่ มีเงินในธนาคาร
ค่ะ
มีเงินในธนาคารตายก็เอาไปไม่ได้แต่ถ้าให้เราอยู่อย่างสุขภาพที่ดีเงินไม่มีช่างมันเถอะ
โอ้โหนี่นะคะเรียกได้ว่า เป็นเสียงยืนยันนะคะจากลูกค้าที่อยากจะบอกต่อสิ่งดีๆเนาะที่คนสำหรับคนที่ท่านผู้ชมนะคะที่ฟังอยู่นะคะ
ใช่ ใช่ ค่ะ อืม
ถ้ามีปัญหาดังกล่าวนะให้เลือก เค โอ เลยไม่ผิดหวังแน่นอนใช่ไหมคะ
ค่ะ พอสุขภาพแข็งแรงนะเดี๋ยวเงินก็มา
อืมค่ะใช่
พอพอพอมีเงินสมองดีคิดทำธุรกิจอะไรมันก็ไปได้คล่องแล้ว
อืมอย่างคุณป้านะปัจจุบันเนี่ยเมื่อก่อนถ้าเรายังรู้สึกแบบเรายังมีอาการเวียนหัว ที่ยังใช้ชีวิตไม่ได้เนี่ยเรียกว่าทำสวนไม่ได้เลยใช่ไหมคะ
ไม่ได้เลย
ทุกวันนี้เป็นยังไงบ้างคะการทำสวนทำได้
ก็ ทำได้แล้วก็คิดหาเงินได้เยอะกว่านี้อีก
อ
เงินพันกว่าบาทเนี่ยเราหาได้เดือนมาก
ืม ค่ะ
แต่ก่อนเสียดายนะว่ามันแพงแต่เดี๋ยวนี้ไม่เสียดายแล้ว
อ่า อืม
หาเงินได้มากกว่าอีก
ไม่แพงใช่ไหมคะ
ใช่ไม่แพงเลย
อืมค่ะ
ไม่แพงเลย
แล้วอยากให้คุณป้าค่ะบอกกับท่านผู้ชมนิดนึงค่ะว่าสำหรับคนที่มีอาการอย่างเงี้ยให้เลือก
ใช่
เค โอ ทานเลยค่ะ
ใช่อย่าเสียดายเลย
อืม
สำหรับผู้สูงอายุอย่าเสียดายเงินอย่าเก็บเงิน
ค่ะ
เพราะเงินเอามาซื้อสุขภาพให้เราดีกว่าแล้วเราก็มีความสุข
ค่ะ ค่ะ
มีความสุขกับมีชีวิตที่สุขภาพแข็งแรง
อื
แล้วเราไม่ไม่ต้องทรมานกับทุกขเวทนาที่มันเกิด
ม อือหือ
มันไม่ต้องทรมานไงอยู่อย่างสบายสบายกายก็สบายใจ
ค่ะ ใช่
กายสบายใจก็สบาย
อืม อืม
แล้วเราก็สามารถที่จะดูแลผู้อื่นได้ด้วย
อืมถ้าเราสุขภาพดีใช่ไหมคะคุณป้าอืมค่ะนี่ก็เป็นเสียงความประทับใจนะคะของคนที่
ค่ะค่ะ
คุณป้านะคะเคยมีอาการเวียนหัวบ้านหมุนวูบแล้วก็เอ่อใช้ชีวิตลำบากตอนที่มีอาการก็คือใช้ไม้เท้าอยู่ตลอดเวลาเคยอ้วกแล้วเคยไปรักษาตัวมาแล้วด้วย
ค่ะ ค่ะ
ลองหลายตัวก็ไม่ดีขึ้น
ค่ะไม่ดีขึ้น
แต่มาเจอ เค โอ เป็นไงคะ
ลืมเลย
อ๋อลืมไปเลยว่าเคยมีอาการดังกล่าวใช่ไหมคะ
จ้ะ
อ๋อสุด
ลืม
แล้วมันมีอาการมึนหัว
ค่ะ
แล้วชาตาม นิ้วมือ แล้วชาตามร่างกายเรา
ค่ะ
ไขมันขึ้นสูง และเบาหวานขึ้นสูง น้ำตาลสูงมาก หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า มันหลังทาน เค โอ มีอาการดีขึ้นมาก
ค่ะ
เบาตัวแล้วชาตามมือก็หายไป
ค่ะ อืมค่ะ
และอาการที่มึนหัวมากๆก็หายไปด้วย
ค่ะ โหหายไปเลยใช่ไหมคะแล้วสัมผัสการเปลี่ยนแปลงได้ตั้งแต่เอ่อประมาณกี่เม็ดคะ
ตั้งแต่ตั้งแต่กินได้หนึ่งแผง
หนึ่งแผงนี่คือประมาณสิบเม็ดนะคะหนึ่งกล่องมีกี่แผงคะ
มีสามแผง
หนึ่งกล่องมีสามแผงนี่นะคะเป็นแผงที่เอ่อลูกค้าทานจริงนะคะหนึ่งกล่องมีสามแผงคุณห้าวัน
สัมผัสได้เลย
จ้ะเป็นยังไงบ้างคะอาการมึนหัวนี่คือหายไปเลย
มันหายไปเลย
อืมค่ะสุดยอดเลยนะคะ
ก็คือกินควบกับยาหมอนะคะ
อืมค่ะทำไมถึงทานยาหมอคะมีโรคประจำตัวใช่ไหมคะ
โรคประจำตัวคือเบาหวานความดัน แล้วก็ไขมันอุดตันในเส้นเลือด
โอ้เป็นหลายโรคนะคะแต่ว่า
สามโรคมา สามโรคมาพร้อมกัน
ค่ะ
อาการมันก็หนักเนาะ
ค่ะ
ประทับใจกับ เค โอ มากต่อกับน้องสาวที่เขาผ่าตัดเป็นก้อนไขมันก็เลยแนะนำให้เพื่อนบ้านกิน
ค่ะ ค่ะ
เขาได้ซื้อไปกินแค่หนึ่งกล่องเขาหาย
ค่ะ ค่ะ โอ้ หายเลยใช่ไหมคะ
และ
หายจากอาการมันแบบไหนคะ
แล้วอาการที่เขาผ่าตัดมันไม่บวมไม่อะไรไม่อักเสบ
ค่ะ
สุดยอดมาก
อืม ค่ะ เรียกได้ว่าเราทานเองกินดีแล้วก็บอกต่อเพื่อนบ้านนะคะ
บอกต่อ
ต้องตื่นเช้านอนดึกตื่นเช้านอนดึกกินอาหารก็ไม่ตรงเวลากินน้ำก็น้อยก็มีอาการอย่างที่บอกว่าตื่นเช้ามาเนี่ยมันไม่สดชื่นครับมันเหมือนคนนอนนอนถึงว่านอนน้อยก็ตื่นมามันนอนไม่เต็มอิ่มอ่ะรู้สึกว่าตื่นมาเพลียๆเราก็เออไม่เป็นไรมันก็ถึงกองถ่ายก็กินข้าวกินอะไรกินอาหารเสริมว่ามันไปก็ยังไม่ดีขึ้นจนวันหนึ่งต้องไปหาหมอครับหมอบอกว่าสาเหตุคือหนึ่งดื่มน้ำน้อยนะครับทำให้เลือดของเราเนี่ยไปเลี้ยงหัวใจเลี้ยงร่างกายได้น้อยมากมันช้าผมก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ได้แล้วถ้าอยู่อย่างเงี้ยไม่ได้ต้องศึกษาหาสิ่งที่ทดแทนในร่างกายไป search อินเทอร์เน็ตปุ๊บก็เลยมาเจอ เค โอ นี่นะครับเพราะว่าผลิตภัณฑ์นี้เป็นสารสกัดที่มาจากธรรมชาตินะครับเพราะฉะนั้นก็เลยมั่นใจเราก็ทานผลิตภัณฑ์นี้ไปหนึ่งเม็ดครับทานมาอยู่ระยะหนึ่งรู้สึกว่าสิ่งต่างๆที่เราเคยหน้ามืดหรือว่าเคยเพลียเคยไม่สบายเงี้ยดีขึ้นนะครับพอไปหาหมอวันหลังหมอบอกเอ้ยไปทำอะไรมาร่างกายดีขึ้นเลือดเนี่ยดีขึ้นเลือดไม่หนืดที่สำคัญก็คือผมมั่นใจในผลิตภัณฑ์ เค โอ นี่ครับเราต้องศึกษาให้ดีก่อนว่าของจริงไหมของดีไหมแล้วเราได้ทดลองใช้ด้วยตัวเองเมื่อทดลองใช้แล้วเนี่ยมันดีต่อสุขภาพเราเราก็อยากจะบอกต่อท่านผู้ชมว่าสิ่งที่เราดีสุขภาพเราดีหน้าตาเราดูดีขนาดนี้ผมบอกเลยครับว่าผมทานจริงถึงอยากจะบอกต่อครับ
นมัสการค่ะหลวงพ่อ
เจริญพรโยม
ค่ะ หลวงพ่อแนะนำตัวเองนิดนึงค่ะ
หลวงพ่อวิชิตอยู่จังหวัดนครราชสีมา
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมาค่ะ หลวงพ่ออายุเท่าไหร่คะ
อายุเจ็ดสิบปีกับเดือนกว่า
เจ็ดสิบปี อ๋อค่ะ หลวงพ่อก็อายุเจ็ดสิบปีแล้วนะ
มันตึงบ่าไหล่ขึ้นไปบนสมองแล้วก็มันเหมือนกับมันเหมือนกับศีรษะนี่บวม
อ
มันืจะปวดเต้นตุบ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 เลยเวลามันปวดเนี่ย
ม อ๋อ ค่ะ ทรมานมากไหมคะ
มันทรมานมาก
อื
โอ้ทรมานคิดว่ายังไงก็คงคงจะหายากเพราะว่าไปแล้วไปหาหมอสองหมอสามหมอ
มค่ะ ค่ะ
มันก็ไม่ดีขึ้นที่เราเป็นคือบางทีมันเป็นมากมันเบลอแล้วก็
อืม ค่ะ
มันบางทีมันไอตาผ้ามัวแล้วก็อะไรล่ะเป็นเวียนหน้าด้วย
อืม
โกหกใครไม่เป็น
อืม
ถ้าพระโกหกก็คือผิดศีลก็คือบาปงั้นเลย
อืม แล้วทำไมถึงมั่นใจว่า เค โอ จะช่วยให้อาการของหลวงพ่อดีขึ้น
คือทดลองหลายยี่ห้อแล้วมันก็
อืม
ไม่ดีขึ้นก็คิดว่าลอง
ค่ะ
เห็นว่ามันมันเหมือนกับ ที่เราเป็นคือบางทีมันเป็นมากมันเบลอแล้วก็
อืม ค่ะ
มันบางทีมัน ไอตา ผ้ามัวแล้วก็ อะไรล่ะเป็นเวียนหน้าด้วย
ค่ะ
ลักษณะนั้นก็เลยเออ
อืม
มันตรงกับ ที่หลวงพ่อเป็นเนี่ย
อ๋อ หมายถึงว่าเอ่อเคสที่เขาออกไปสื่อไป
อาจจะ
หลวงพ่อฟังอาการแล้วก็คือเหมือนหลวงพ่อทุกอย่างเลย
ใช่
ไม่ว่าจะเป็นอาการวูบเวียนหัวปวดหัว
ใช่ ใช่
ไมเกรนใช่ไหมคะ
ใช่
อืมก็เลยตัดสินใจลองทานใช่ไหมคะ
เราเลยตัดสินใจ
เป็นยังไงบ้างคะหลังจากที่ลองทานเห็นว่าเห็นผลไวมาก
พอเหตุการณ์ แค่เม็ดเดียวเม็ดแรกแค่นั้นแหละ
ค่ะ
ปรากฏว่ามัน เบาลงเบาลงไปมันอะไรนักหนาทำไมมันดีที่ยา เห็นแล้วหายแล้ว
อืมเรียกได้ว่าหนึ่งเม็ดเท่านั้นสองชั่วโมงผ่านไปคืออาการที่เคยเป็นอยู่วูบเวียนหัวเหมือนหัวจะระเบิดนี่คืออ๋อ
หนึ่งเม็ด เป็นคนปกติเหมือนไม่ได้เป็นอะไรเลย
ค่ะ ก็ตอนนี้นะคะหลายๆเสียงนะคะหลายๆบางคนเนี่ยที่ดูคลิปอยู่หลายๆคนก็จะมองว่าเอ๊ะปุ๊กอะเอาไปจ้างหลวงพ่อมาเท่าไหร่หลวงพ่อได้ค่าจ้างเท่าไหร่เดี๋ยวหลวงพ่อช่วยยืนยันนิดนึงนะคะว่าเราไม่มีการว่าจ้างใดๆทั้งสิ้น
อันนี้ไม่มีการว่าจ้างนะเพราะว่าหลวงพ่อเคย
ค่ะ
ทานยาตัวนี้มาแล้วได้ผลก็อยากจะเผยแพร่ ว่าของดีอยากไม่อยากจะเอาไว้ทานคนเดียวอยากจะให้คนที่เป็น เหมือนหลวงพ่อเนี่ย
ค่ะ
ไปทานแล้วจะหายจะได้บุญต่อๆกันไป
ค่ะ
คือว่าหลวงพ่อก็เป็นคนคนหนึ่งเป็น พระสงฆ์องค์หนึ่งที่ จะเผยแพร่บุญให้กับญาติโยมที่ มีความเจ็บปวดเหมือนกับหลวงพ่อแล้วจะได้คงจะ
อืม
ได้ ทานยาตัวนี้แล้วก็คงจะหาย
อืม
หลวงพ่อไม่ได้รับตังค์จากใคร หลวงพ่อเห็นว่ามันดีก
อืม
็ว่าดี
ค่ะ
จะไม่จ้างมันก็ไม่ใช่หลวงพ่อไม่ใช่เป็นพระที่ ต้องการเงินเพราะว่าหลวงพ่ออย่างนี้เนี่ยเป็นพระปฏิบัติ ไม่ไม่เคยได้ใช้เงินไม่เคยได้ จับเงินแต่ละวันไม่เคยได้ใช้เงิน
อ
เพราะว่าจิตนิมนต์อะไรก็ไม่มี
ืม ค่ะ
เป็นพระที่ปฏิบัติจริงๆ
อืม
ปฏิบัติเคร่งเช้าสายบ่ายเย็นนั่งสมาธิเท่านั้น
ถ้ามีคะแนนให้ เค โอ สักสิบคะแนนหลวงพ่อให้เท่าไหร่คะ
โอ้ให้มากเกินสิบเลย
โอ้โหสุดยอดมากเลยเนี่ย
ขอแนะนำผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร เค โอ ที่จะช่วยดูแลระบบหลอดเลือด ปรับความสมดุลให้กับร่างกาย กระตุ้นการไหลเวียนของเลือด ลดคอเลสเตอรอล ลด แอล ดี แอล หรือไขมันไม่ดี เพิ่ม เอช ดี แอล หรือไขมันดี ด้วยสารสกัดจากธรรมชาติเช่น สารสกัดจาก krill oil ช่วยส่งเสริมสุขภาพของหัวใจและหลอดเลือด ลดไขมันในเส้นเลือด และป้องกันไขมันอุดตันในเส้นเลือด สารสกัดจากบรอกโคลีช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดภาวะหัวใจวาย โรคหลอดเลือดสมอง และช่วยป้องกันโรคความดันโลหิตสูง สารสกัดจากใบบัวบก มีฤทธิ์ในการยับยั้งอนุมูลอิสระ ซ่อมแซมเซลล์ผิวที่สึกหรอ ช่วยรักษาแผล มีฤทธิ์ฆ่าเชื้อแบคทีเรีย ฆ่าเชื้อรา ลดการอักเสบของแผล และที่สำคัญคือมีฤทธิ์เป็น antioxidant ที่สูงกว่าวิตามิน อี ถึง ห้า เท่า แอล-อาร์จินีน สารสกัดจากสไปรูลิน่า สารสกัดจากแอปเปิล และโครเมียม ช่วยให้ผนังเส้นเลือดแข็งตัว ช่วยปรับความสมดุลของหลอดเลือด เพิ่มพลังงานแก่ร่างกาย เสริมสร้างภูมิคุ้มกันระบบไหลเวียนเลือดด้วย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร เค โอ